สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณมาริมาทำอะไรบ้างคะกับคุณหมอกรีชาติ
อ่า มาแก้ไขจมูก แก้ไขคาง แล้วก็เก็บใต้ตาค่ะ
ตอนนี้ทำได้กี่วันแล้วคะ
ได้ เก้า วันแล้วค่ะ
เก้าวัน อยากให้อธิบายนิดนึงว่า ก่อนที่เราจะมาแก้ไขเนี่ย ปัญหาคาง ปัญหาจมูกเรามีอะไรบ้างคะ
คือคางเบี้ยวค่ะ คางที่ทำมาเนี่ยมันเป็นคาง
อืม
ส แบบสำเร็จรูป แล้วเวลาเขาใส่ไม่เข้าใจว่าเขาใส่มัน มันเบี้ยว เสร็จแล้วจมูกเนี่ยทำมานานแล้วอะค่ะ หก ปี แล้วมันเป็นซิลิโคน มันจะปวดอยู่ตรงกลางตลอดเวลา เพราะว่าจมูกมันรัดแกนขึ้นเรื่อย ๆ มันก็เหมือนมันไม่ได้รูปเลยอะ
อืม อันนี้ก็คือทำมาจากที่อื่นทั้งหมดนะคะแล้วก็
ใช่ที่อื่นทั้งหมดเลยค่ะ
มาให้คุณหมอกรีชาติแก้ไขให้ แล้วก็มี
ใช่
มีถุงไขมันใต้ตาเนาะ แล้วก็ริ้วรอยคุณหมอก็เลยเก็บให้ทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ เก็บให้หมดเลยค่ะ
ใช่ ขอดูด้านข้างนิดนึงนะคะ นี่นะคะ คุณหมอก็คือแก้ไขจมูกปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัดปีกจมูกด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คนไข้ที่จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือปวดตรงเนี้ยตรงสันระหว่าง แล้วก็ปลายจมูกค่อนข้างที่จะแบบ ปลายจมูกอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้ความโด่งไม่เยอะเนาะ แล้วก็ปลายมันก็จะใช่
ใช่เป็นรูปตัวเอ็มเลย
มันก็จะงุ้มๆ อยากให้อธิบายนิดนึงเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม เปลี่ยนไปเยอะไหม แค่เก้าวันเนี่ย
ชอบมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลย
อืม อืม
พอถอด ยิ่งพอถอดเฝือกออกแล้วแบบเห็นเลยว่าชัดแบบจมูกสวยมาก เพราะไปที่ไหนเขาก็บอกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าเขาจะบอกว่าตัว
อืม
เอ็ม ทำไม่ได้ ยืดไม่ได้เยอะขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอหมอทำให้แล้วแบบ รักเลยอะ
อืม ฝีมือคุณหมอกรีชาติเป็นยังไงคะ
รักเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ชีวิตเหมือนชีวิตใหม่เลย
อืม
หน้าดูดีขึ้นเยอะมาก
ดูดี ดูดีจริง ยอมรับเลยมานั่ง มานั่งตั้ง ตั้งแต่แรกก็คิดอยู่ว่าคนไข้คือใคร จำไม่ได้ อันนี้ขนาดเป็นแบบ เป็นแบบว่าไม่ได้ทำใหญ่มากเนาะ ทำแค่แบบไม่ได้ปรับโครงสร้างใบหน้าแต่ปรับจุดเล็กๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เช่นคางนะคะ จมูกที่เคยทำพังมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วก็ถุงไขมันใต้ตา อันนี้นะคะ ก็คืออยากให้เป็นวิทยาทานกับคนที่คิดจะทำอยู่นะคะ ว่าถ้าเกิดเราทำดีตั้งแต่แรกอะก็จบเนาะ แต่ถ้าเกิด่เราทำแบบว่าทำไม่ดีแล้วเราก็ต้องมาได้แก้ไขเสียตังค์อีกรอบอีก
ใช ใช่
อันนี้พี่มารีนะคะ ก็คือแบบเออมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงความรู้สึกหลังผ่าตัดเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ายุบบวมเต็มที่หรืออะไรยังไงอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณหมอไหม
อยากขอบคุณคุณหมอค่ะ ใจดีมาก แล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ทำทุกอย่างให้ออกมาสวยอย่างที่คุณหมอบอกจริง ๆ ว่า รับรองว่าสวยจริง ๆ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เออเพิ่มเติมอีกนิดนึง ส่วนมากมีแต่คนคิดว่าเจ็บอะ คุณพี่เจ็บไหม ตอนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดเป็นไงบ้าง
ไม่นะคะ
อืม
คือถามว่า ตอนออกมาคนเรามันก็ต้องมีเจ็บแต่ไม่ได้เจ็บขนาดแบบ
ทนไม่ไหว
อะไรใช่ มันก็แค่ฟื้นมาจากยาก็แค่รู้สึกว่าเออมันตึงๆเพราะว่าทุกอย่างมันเขาหมอเขาป้องกันมาให้เราหมดแล้ว
ใช่
ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
อืมกลับบ้านไปก็ใช้ชีวิตปกติ
ปกติค่ะ
ทานยาประคบเย็นแค่นั้น
ค่ะเดินได้ปกติ
อืมโอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ